ข้อที่เจ็คุณก็รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ค่ะยุคนี้เป็นยุคของอะไรยุคนี้เป็นยุคของความเชื่อถ้าคุณนะคะทุกคนปัสจากความเชื่อเมื่อไรก็ตามที่คุณปัสจากความเชื่อก็เหมือนคุณไม่เชื่อตัวเองจงฝึกที่จะเชื่อนะคะอย่างเช่นอ่าคุณมีอะไรมีมียันเวลาคุณไปสร้างบุญแล้วคุณได้พยันกลับมาหรือคุณมีเหรียญ ที่คุณเชื่อว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญของของหลวงพ่กคุณอ่าอ่าหลวงอะไรนะของ,ขอ,งอะไรก็ตามอะ่ะที่เป็นเหรียญของคุบาจานนะคะหรือคุณมีเทวสุวรรณหรือคุณมีเหรียญแม่นางกวักหรือคุณมีอะไรอะ่ะที่คุณที่เป็นเกี่ยวกับสิ่งศักดิก์สิทธิ์นะคะที่เป็นเกี่ยวกับองค์เทพอะ่ะเออเรียกว่าองค์เทพนะคะขออนุญาตเรียกว่าองค์เทพนะคะหรือพระโพธิสัตว์แม่กวนอิมอย่างเงี้ยค่ะหรืออะไรก็ตาม คุณอย่าลืมปีนี้เริ่มปีนี้เลยนะเป็นปีของความเชื่อเพราะฉะนั้นพลังงานของความเชื่อเป็นมวลรวมมากตอนนี้ค่ะไปดูนะคะหลายๆวัดกำลังสร้างทาเทวสวุวรรณหลายๆวัดโอ้โหมีองค์พญานาคขึ้นเต็มไปหมดเลยหลายๆที่อยู่บนป่าบนเขาบนดอยมีพญานาคคนขึ้นไปสร้างคนบุญขึ้นไปสร้างพญานาคบนเขาบนดอยแล้วอยู่ๆก็มาเห็น หินที่เป็นพยานนาคที่เขาไปไหว้กันทุกนเห็นไหมทาไมที่ผ่านมาไม่เห็นทำไมทําไมอยู่ๆถึงเริ่มเห็นเริ่มมีเริ่มเกิดขึ้นทุกอย่างอะค่ะเมื่อทุกอย่างพร้อมเมื่อทุกอย่างถึงพร้อมทุกอย่างก็จะปรากฏเพราะฉะนั้นปีนี้ค่ะเป็นปีแห่งความเชื่อเป็นปีแห่งความศรัทธาเป็นปีแห่งองค์เทพอะค่ะมีพลังสูงมากเพราะทุกคนในโลกอะค่ะตอนเนี้ย ทุกมุมโลกรวมตัวกันให้พลังความเชื่อรวมตัวกันกราบไหว้รวมตัวกันแบบขอพรรวมตัวกันแบบเยอะมากอะทุกคนก็มีทั้งของจริงของปลอมอันนั้นยอันนั้นก็แยกแยะออกไปนะคะมันเกิดพลังมวลรวมแล้วเมื่อไหร่ที่เรามีพลังมวลรวมรวมกับเขาด้วยทุกคนว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละค่ะเขาโชคดีเราโชคดีด้วยเขาได้ของดีเราได้ของดีด้วยเขารวยเรารวยด้วย นะคะเขารวยเรารวยด้วยเพราะฉะนั้นใครมีอะไรนะคะทุกคนฟังไว้บูชาพกติดตัวห้อยคอหรือถ้าไม่สะดวกพกติดตัวก็อเอาไว้ในจุดที่คุณสามารถกราบไหว้ขอพรได้บ่อยๆอะไรประมาณนี้มีสักหนึ่งนะคะเป็นหลวงพ่อก็ได้หลวงพ่อคูณหลวงพ่อฤษีลิงดำคือได้หมดะคะทุกคน นะคะเป็นหลวงพ่อก็ได้เป็นครูบาอาจารย์ได้หมดเลยหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้หมดเลยจะพกติดตัวหรือจะเอาวางให้เห็นเด่นชัดเพื่อให้เราได้กราบไหว้ได้เด่นชัดก็ได้นะคะอาสาธุสาธุสาธุนะคะ